ยาวๆพี่ยาวๆ <laughs> ยาวๆมาถ่ายเกือบไม่ทันครับผม นะครับบริเวณมันแคบอย่างเงี้ยครับผม ต้องถอยหักศอกอย่างเดียวครับเนี่ย มีโอกาสได้ยืดได้แค่นี้ครับสำหรับรถเทรลเลอร์ตู้เย็น เนี่ยแล้วก็ถอยเข้าช่องเนี้ยครับ ต้องใช้ฝีมือล้วนๆเหมือนกันครับผม นะครับ ซ้ายขวาก็มีรถจอดอีก มันก็เข้ายากหน่อยครับ ครับต้องฝีมือจริงๆครับผม ทำไมฝีมือถอยไม่เข้านะครับ ทำไมฝีมือนี่โยกเป็นสิบสิบครั้งครับผมบริเวณมันแคบอย่างเงี้ยครับ ต้องยืดหลายทีครับผม ยืดมาพี่ยืดมา ยืดยาวแล้วพี่ยืดยาวเลยเนี่ยครับ ดูบริเวณครับมีโอกาสยืดได้แค่นี้ครับ ยาวแล้วพี่ยาวไปเลย ใจเย็นใจเย็น ถอยเลยชนบอร์ดไปเลยลูกพี่ ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก โอเคเดินหน้ามา หน้ามาลูกพี่เดินหน้ามา เดินหน้ามาเลย เดินหน้ามาเลย ยืดมายืดมายืดมาดูนะครับ เอาให้สุดไปเลย ตั้งลำใหม่ครับ ชัวร์ ไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ยาวอีกยาวอีก อีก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  อีกอีกโอ้เป๊ะเลย อีกอีก อีก โอเค ยืดมาเดินหน้ามา ยืดหน้ามายาวๆเลยพี่ โอเคเรียบร้อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม <laughs> นะครับเปิดตู้นะครับเปิดตู้ ครับเปิดตู้แล้วครับ คลิปนี้ก็สวัสดีแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม